สวัสดีครับผมเพชรเมจิกนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับผมมีกลชุดใหม่มาเล่นให้ดูครับผมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นกลเกี่ยวกับอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับมายากลเสกดอกไม้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์คุยกันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆครับไม่อยากพลาดคลิปมายากลชุดใหม่ของผมครับอย่าลืมกด subscribe กดเลยครับกดเลยกดเลยครับ